สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเอ้ย
<laughs> แนะนำตัวกันหน่อยนึงนะครับผม HEROTONKLA ครับ
ผม วันเต็ดครับ
วันเต็ด
ชื่ออะไรวะเนี่ย
ผมชื่อ
วันเต็ดครับ
โทนี่สตาร์ครับผม
โทนี่สตาร์
<laughs>
<laughs> โทนี่แต่ผมอ่านออกโทนี่สตักนะฮะ
นี่ไอรอนแมนนะฮะ สตักนะครับ
อีกท่านนะครับ
เลี้ยวให้ไวครับ
เลี้ยวให้ไหว
เลี้ยวให้ว่า
<laughs> ลักษณะเจอด่านตรวจบ่อย
ต้องเลี้ยวครับ
ชื่อนี้นะได้มาโอ้โหเพราะเจอด่านโดยเฉพาะนะฮะ เอาละครับตอนนี้พวกคุณกำลังอยู่กับแคลนอันตินะครับนี่ซึ่งไม่โด่งไม่ดังไม่อะไรสักอย่างนะ เราเน้นกันฮาฮาขำๆชิวๆนะฮะบันเทิงบันเทิงกันนะครับ
มันเชิงเรืองฤทธิ์
เอ้ยประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็ตอนนี้มีผมนะครับต้นแล้วก็มีดอมมี
เอ้ย
ปาล์ม
ฟาร์ม
แล้วก็มีหัว
ลืมใส่ night vision นั่นเนี่ยโอ้
แคนนะครับคนนี้ครับวันเต็ดคนนี้ก็
ลืมใส่ night vision แต่เอามาบักเลย
ม่อนนะครับ อ้าวยังไม่ได้ night vision เหรอ
อืม
เอาไป ปึ๊บ นี่
เฮ้ย
อ้าว <laughs> ไข่โดไข่โด
ฮะ ได้ครับทุกคนนะครับตามมาไหม อ้าวไอ้เชี่ยดอมเร็ว
<laughs> เมื่อกี้นะครับมีคนอยู่คนหนึ่งนะครับสงสัยเขากลัวระดับ safe นะครับแต่ว่าเราไม่ทำคนนะครับโดยเฉพาะ safe zone เราจะไม่ยุ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเมืองอื่นเราไม่เลี้ยงนะ
เราไม่เลี้ยงนะครับเดี๋ยวรู้เลยครับ มา
โอ้ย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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
อ้าว มีการทำให้ตกใจนะฮะ
ไป
ยิ่งขวัญเสียงอยู่นะฮะช่วงนี้
แม่ง คนตีนกระทืบกระทืบ
เจอแคนไหนนะครับแคนเราก็ ไม่ต้องห่วงนะฮะเราเจอแคนไหนเราเป็นมิตรกับทุกแคนครับแจกเขาทุกแคน
โดนยิงก่อนตลอดครับ
วันนี้นะครับเราคิดว่าเราจะออกไปฟาร์มของกันนะฮะแล้วก็ เผื่อจะเจออะไรบางอย่างด้วยนะฮะเผื่อเจอพลังงานบางอย่างเอา
อืมโอ้ยโอ้ย โอ้ย กระสุนมันเยอะอะไรฮะ
มึงซีแม็กหน่อยค่ะ
เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนดีครับ
อะไร
สัมภาษณ์นะครับ
นี่ครับกดเมปว่ากดแมปนะครับก็ โกโกวูดสปริงครับโอเค
โกเดี๋ยวนะโกสปริงไอ้เหี้ยเมืองเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวนะ
เกน วูด
โอ้เกรนวูด
สปริง
ไม่มีสปริงนะครับ
อ๋อ
มันอ่านว่าเกรนวูดโซริงอ่ะเอาสปริงถูกแล้ว
สปริงไง สปริง
สายตากูไปแล้ว
เย่ผมมาถูกครับ ไปแล้วครับ
แก่แล้ว
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เกรนวูดสปริงโอเคครับเราจะเริ่ม
ไปแล้ว เฮ้ยใครยิง
โอ๊ย
ออกเดินทางกันนะครับ
ไอ้เหี้ย ยิงกูจังเลยมึง
เดี๋ยวทุก คนครับมานี่ก่อนครับมานี่ก่อน
นะ
เดี๋ยวเราจะหมอบกันตรงนี้นะครับ
ทำความเคารพ
พอเราหมอบยืนสี่มุมครับมันเป็นเคล็ดวิชาของแคนเราครับพอเราหมอบพร้อมกันสี่คนนะครับเราจะไปโผล่ที่นู้นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้ผมนับ1
ครับ ตอนไหนวะ ครับ
ถึง 3นะฮะ1 2 3ครับ
เจ๊
ปึ๊บโอเคตอนนี้เราได้มาถึงแล้วนะฮะ
ถึงแล้วครับ
น้อย
ที่ map บาร์
เหนื่อยจัง
map เกรนวูดสปริงนะครับโอเคข้างหน้าคือเป้าหมายของเรานะครับ
ครับผม โอเคหลังจากเดินทางมานะฮะ ทุกคนรู้ไหมครับทำไมกิวเราเวล6ถึงจะเข้าได้ครับ
ดูจากชื่อใครครับ ดูต้องอันติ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 
<laughs> แค่แล้ว <laughs> อันตินะครับ เราทุกคนมีอันตินะฮะ
จริงไหมครับ
มีครับมี
อันติคือเอาของโยนเล่นให้พวกเก็บ
เอาอันติของคุณไม่ใช่กด Escape แล้วก็ออกเกมเหรอครับ
โอ้ยไม่ใช่
<laughs> เอาเหรอฮะ
ใครยิงผมนี่ผมเอสเคปนะครับผมกลัว
ระหว่างทางเรามานะครับก็ฟาร์มไปฟาร์มมาผมก็ได้ปืนมา1กระบอกนะครับเป็นซิกนะครับ556แล้วก็ทุกคนก็ได้ยาได้ของกินกันมานิดนึงนะฮะ
เฮ้ย ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะจากคำเล่าลือว่าเขาอยู่ที่นี่อ่ะแล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ครับจุดประสงค์หลักวันนี้เรามาตามหาซุปเปอร์ไซย่านะฮะ
เฮ้ย
มันจะมาโอ๊ย
ซูเปอร์ซอมบี้ครับ
ซุปเปอร์ไซย่าเอ้ยซุปเปอร์ซอมบี้
เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
มันไม่ใช่ซอมบี้มันเป็นคีปกาก
นี่มันคือขี้กาวนะฮะ
นี่ฮีโร่มันต้องมีเฟิร์ส
เอามีดฟันเอา ฮีโร่
เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นคองกอขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น
มันอยู่ไหนครับ
ยังไม่ทราบเลยครับ
หา
ผมไม่เห็นเลยนะ
หาเธออยู่ไหน
รู้แต่ว่าตอนนี้เมืองนี้มีอะไรให้เราพวกของไหมเนี่ย
หามันอยู่ไหน
เมืองแม่งโคตรรกเลยว่ะ
นะครับ เกรนวูดนะครับเรามาถึงแล้วนะฮะเป็นสภาพเมืองที่สุดๆครั้งแรกเหมือนกันครับครั้งแรกจริง
ครั้งแรกที่ผมมา ครั้งแรกเลยอ่ะเอ้ย
โอ้โห
ระวัง sniper ดักยิงนะครับ
จุดมุมแบบนะฮะจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้บอกตรงๆว่าโคตรได้เปรียบนะฮะสำหรับคนเล่นสไนหรือว่าปืนสายไกลๆนะฮะ
อย่าทิ้งกูตรงนี้สิ
มันอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมปรับออโต้ไว้ก่อนกันเผื่อมีคน เสียวเหลือเกินนะฮะ
นู่นน่ะซุปเปอร์โอ้โหสามตัว
อ้าว
ไหน
ดีไงดี
เย็ดเหี้ย
ดีไง ดีไงนายเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้โหมัน
เฮ้ยคุณจะดังไปป่ะ
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ตายสอง
โดครับโด
hammer
โดครับ
โดโด
โอ้ยโดครับโด
ขอเงินขอเงินครับขอเงินผมไม่สนอะไรครับผมขอเงินของเต็มเก็บไปเลยครับขอเงิน เงิน
อะไรข้างหลังข้างหน้ามาข้างหน้า
เอา
ทำดิ
ซอมบี้
เฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ไหนวะ
กำลังโด โอ้โหของกินชิบหายมึงไม่คิดจะ drop ปืนเลยดีๆเลยเหรอเฮ้ยตรงนี้มีอะไรครับ hammer
hammer
<laughs> มึงจะเอามาทำเชี่ยเลยนักหนาแล้ว
hammer อย่างเงี้ยเหรอ
hammer เนี่ยฮะ sniper drop มั่งอะครับนะ
ปาแม่งเลยนะ
โอ้กูคิดว่าใครปล่อย skill โอ้โหเฮ้ยนั่นมันบ่อน้ำในฮอนนี่
อันติ นะ
อ่ะเราไปฟื้นมานาก่อนนะ
ก็ไปอีกอัน เอาไปอันนี้
อ้าวกูได้
นี่
FNCUT มามั่งนะ
นี่นะครับ
ไหน ไหน
ซูเปอร์ซอมบี้นะครับก็ลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับเราจากหลังจากการวินิจฉัยนะฮะหัวจะล้านๆนะครับ
เย โด เย โด
แล้วก็ซิกแพคจะใหญ่นิดนึงนะ
ปาอะไรมึงดูกูตัด M249 เอาเปล่า100 นัดอ่ะ249เอาเปล่า
เอานะครับจากสำรวจรอบเมืองตรงนี้ไม่พบคนนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเราตอนนี้24คนแล้วนะฮะ มีสิทธิ์ถ้าเราออกจากเมืองนี้อาจจะเอ๋พรหมลิขิตใครก็ได้นะฮะ
โหสามตัวนี่แบบ คุ้มครับคุ้มสามตัวเลยยิงแบบกราดเลยครับกราด
อาหารตกเยอะมาก
ตังเยอะมาก
กูไม่ได้เก็บตังค์เลยจริง
ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับไปทัวร์แคมโพสแล้วผมก็ค้างนะฮะโดนซูเปอร์ซอมบี้จ้วงหลับนะฮะ
กูเก็บ FN F เด้าหลังนะเด้าหลังตาย
เป็นประสบการณ์ที่แบบเจ็บปวดมากนะฮะตั้งแต่นั้นคือแบบแค้นมาก
เฮ้ยมันมีอีกไหมเนี่ย
คือ รอดอกไหมล่ะ
รอ
รอดอบตั้งป้อมเลย
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
ตั้ง M249 ตั้งเป้า
แล้วจะมีของ
อย่าไปเวสบอร์เดอร์ข้างบนนะพี่
ที่ไหนอีกไหมเนี่ยมันมีของให้เก็บปะ
เวสบอร์เดอร์ข้างบนน่ะเวสบอร์เดอร์รู้จักเวสบอร์เดอร์เปล่า
จัดดิครับจัดเลย
เฮ้ยซอมบี้วิ่งไปหา
อ้าว
เสี
ใครนะ
ยง อ๋อวิ่งมาหาผมครับวิ่งมาหาผมครับครับ
พี่ซอมบี้วิ่งไป
เตรียมดาบนะครับ หนึ่งโอ้ยตัวตกไอ้เชี่ย
มันน่าจะมีของมั้งนี่
เชี่ย
เมืองก็เยอะนะ
ลองคอนซุมยิงนะ
แหม
เพราะเมืองมันรกลุงรังรุ่งริ่งหลงเหลงมากเลย อ่า
ไม่มีของในเมืองเลยครับ
ลงลง
ตรงโน้นอะไรเนี่ยนะ
เป็นเมืองที่ น่าอยู่มากเลยนะ
ถุย
<laughs> อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรเอ่ย
เฮ้ยมันน่าจะมีมากกว่าสามดิเฮ้ย
พวกหลังกล้อง
คอยคำราม
นั่นไงนั่นไง
เสียใคร
อ๋อซอมบี้ธรรมดา
อุ้ย
พี่สองพี่พี่สองพี่
นะ
ครับครับเห็นแล้วครับ
เอาไปล้างเครื่องดีกว่ามา
ดูทำไมหน้าวินโดว์ถึงค้าง
เออวะ
ตรงนี้ไม่มีอะไร
ลองเปิดดูดิ
เออเนาะน่าเลย
มันเป็นสาเหตุ ไม่ได้ มันทำได้อย่างเดียวคือล้างเครื่องคือ กูเข้าไปแล้ว บูตเครื่องอะไรได้ แต่ว่า Windows มันช้ามันเป็นเหี้ย Windows เป็นเหี้ยทุกอย่าง Windows มันเพี้ยนอะที่ว่า มันวิ่งก็แพ้มัน ไม่ตัว ของแชมป์ไม่วิ่ง
<laughs>
มีตกของกันทำไมวะ
เยอะเยอะระวังระวังระวัง
จะตายแล้ว ระวังหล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 ัง
โอ้
เหนื่อยวะ
มากันไม่หยุดว่ะเฮ้ย
ไม่ยับยั้งเลยนะ
อื้อหือ เยอะไปไหน
เฮ้ยหมดกระสุนหมด
เยอะไปไหนครับ
เฮ้ยหลัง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 ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มวิ่งดิ
โอ้ยเหี้ย
บอกว่าเยอะ
นั่นคือพวกเสี้ยนตังที่ต้องปล่อยให้ตาย ต้องให้กูมาดักตรงส้นตีนตรงนี้ด้วยเนี่ย แม่ง
ตายไป
ตายมาแล้วครับ
เอ้ยโดนตาย
เมืองแม่งโล่งเลยเสียงแม่งก็เลยวิ่งทั่วเลย
เลือดครับต้องการเลือดมากแอนตี้ไบโอติกก็ไม่มี
มาจากไหนอีกอะ
ใส่ซีแม็กแล้วแม่งมันหันไส้เมื่อกี้เลย
ใครต้องการเลือดไหม
ผมต้องการ ที่ฉีดตูด
ผมมีครับผมมีเตรียมมาโดยเฉพาะ
โอ้ข้างหลังซอมบี้เยอะว่ะ
มาไหนนี้ฟันหน้าแหกเลย
ใครพกสแต็ง30มั้งไหม ไอ้สตาร์
ไม่มีเลย
แม็ก จะ <laughs> เรียกสแต็งนะ
จ้าไหม
โอ้โหเยอะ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 มาก ขอบอก
เยอะเหรอโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เออข้า
เฮ้ยเยอะเยอะใครขึ้นบนเยอะเยอะเยอะ
เกลี้ยงเคลียร์ ยังมี มึงจะเยอะไปไหนครับคุณซอมบี้
นี่ขึ้นไปบนเขาแล้วรอดอกมาได้หรือว่าน้ำก่อน
ไปไปไป
เราดอก โอ๊ย
เยอะจังเลยซอมบี้เมืองนี้
ใครเอายาครับ
โอ้ยอยากได้แอนตี้ไบโอติกเอ้ยไม่ใช่ ที่เชียร์ตูดอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้
ปาล์มเหรอ
นี่ข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มอนนะมอน
ม่อนเหรอ หันตูดมาครับ โอเคครับปึ๊บเรียบร้อยครับ
อ้าวฟรี
เราจะขึ้นเขาไหน
อยากไปเวสบอร์เดอร์อ่ะนี่พูดเลย
เดี๋ยวรอแม่งดอกกันดิ
ก็ขึ้นเขานี่เขาที่ใกล้ๆเนี่ย
เออซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ไหนเมื่อความหน้าแหกหน้าแหกไป
เฮ้ยขึ้นไปพักบนเขาไป
ไปไป
ตรงนี้สี่ตัว
ยุทธการดาบครับ สมุไร โคตรโล่งเลยนะเมืองนี้
มา
มาเนี่ยมาเนี่ย พักบนเขาอ่ะ
พอเรากดวิ่งนิดนึงนะครับต่อให้ซอมบี้ไม่มีตาหลังนะครับมันก็จะเห็นเราอ้าว
เฮ้ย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 
โลตันนะครับ
พอยิงว่าแล้วอยู่ตัวนู้นขอ โอ้ยโอ้โห เยอะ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 
มาเป็นฝูงเลย
เดี๋ยวจัดการเอง
เอามาเดี๋ยวฟันเองเดี๋ยวฟันเอง ชัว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 อย่าเพิ่งตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นเขารอดอกปะ
ไป
เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำแป๊บนึง
โอเคครับ อาหารน้ำปึ๊บ น้ำปึ๊บโอเค
อ๋อ ลืมบอก
เป็นเมืองที่เงียบสงบดีนะครับสำหรับ เกรนวูดสปริงนะครับเป็นเมืองที่น่าอยู่สุขสันต์สุขีนะครับ ใครว่างๆก็มาทัวร์กันได้นะครับสำหรับเมืองนี้ คิดว่าความเจริญยังไม่มากมายนะครับแต่ในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่าคลิปนี้พวกเราเกิดทำอะไรพิสดารที่ SuperZombie drop ของดีๆขึ้นมานะฮะอาจจะเป็นที่สนใจของเรานักล่าทั้งหลายได้นะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นักล่ามาอาจจะผ่านกระสุน
ครับเราก็ไปกันทุกเมืองนะฮะไปกันทุกเมืองพเนจรเรื่อยๆครับ แวะมาก็ทักทายได้นะครับ
ตายทุกเมืองด้วย
คุยกันได้ แล้วตอนนี้
ทักทายนะครับ
ครับ <laughs> ทักทายแบบ hi say hi นะฮะไม่ต้อง say โป้งนะ <laughs> ถ้าคุณ say โป้งมาเราได้เปรียบเราก็โบกนะฮะเราเสียเปรียบเราก็วิ่งนะฮะแค่นั้นแหละฮะ
แล้วเดี๋ยวมา
โอเคครับเดี๋ยวถ้าไงเราจะมาพบกันเดี๋ยวผมขอตัดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ ระหว่างที่เราทำธุรกิจกันนะฮะ กิจธุระนะครับเมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารวมตัวกันและล่าซูเปอร์ซอมบี้อีกครั้งหนึ่ง กับพวกผม อันติครับ แล้วเราก็ <laughs> ลงมาจัดการซูเปอร์ซอมบี้ชุดที่2นะครับ ปรากฏว่ามีแต่เงินกับค้อนกับกากนะครับเสียงทางไหนทางไหน
ข้างหลัง
เล่นเลยโอ้โหโอ้โหอย่าลั่นอย่าลั่นอย่างนั้นดิกระสุน
ครับ
<laughs> เสียดาย
แม่งเยอะเยอะจัด
เฮ้ยฟาร์มัสไทย
ฮะ เฮ้ยน้ำหนักเต็ม
เก็บเอเคเนี่ยอุ้ย400 นัดด้วยครับ
กี่ร้อยนัดนะ
100 นัด
100 นัดเหรอเชดโดถึงว่าหนักชิบหายเก็บไม่ได้
นี่นะปามันนี่ปะทิ้งไว้
ฟาร์มัสใคร
ไม่มีลูก
ไม่มีลูกเหรอโอ้ไม่เอา
ปาล์ม ยิงหมดแล้ว
ต้องการแม็กกับตอนนี้โอ้โหไม่มีแม็กดอกเลยเนี่ย
โอ้ไม่มียาเลยอะไรวะ
ยาเมื่อกี้เห็นตกอยู่ใครเก็บไปแล้วอ่ะไม่มีใครเก็บเหรอ
เอาปะล่ะมีอยู่
เอา
มีเยอะด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลองทิ้งซิกเซเจอร์ดิ
ผมหมดแล้ว
เก็บฟาร์มัสก็เดี๋ยวฟาร์มัสมีกี่ลูกวะไม่มีสักลูกไม่เอา
โอเค
ให้ใครเนี่ยไอมอนเหรอ
โอ้
คุณดอม
ฮะ
จะไปเมืองถัดไปยังครับพร้อมยัง
ต่อพอป่ะ
อ่ะ ไม่รู้ไม่รอตรงนี้เหรอ
จะรอต่อ
รออีกทีหนึ่ง
รออีกชุดรออีกชุดได้ผมยังไงก็ได้ครับชิวๆ
ยังไงก็ได้
รออีกทีหนึ่งเหรอ
หืม
รออีกทีหนึ่งเหรอ
เราก็รอแถวนี้ไม่ได้เหรอวะนี่เดินไกลเกิน
ยังไงก็ได้วะ
ได้หมด
ถ้ารอแบบนี้ก็ขึ้นบ้านนะทุกอย่าง
เออ นี่จะไปรอที่ดอมมันชัวร์กว่า
ชัวร์เหรอให้ดอมดูให้ก็ได้
มันมองเห็นนะว่า
เห็น
เอาบ้านที่มีแบบมิดชิดหน่อยดีกว่าไหม
มองจากทางขวาที่เดินมาก็เห็น
เนี่ยผมแนะนำ
ขึ้นบ้านนี้ได้เหรอบ้านนี้แหละ
ทางนี้ก็ได้
ไอ้400 นัดไอ้เหี้ย
ถึงว่าหนักชิบเป๋ง
แล้วก็ หมอบหมอบ หมอบ
โอเคนะครับ
โหแล้วปืนในปลาอ๋อปืนยาว
เดี๋ยวเราจะมาเก็บซอมบี้ชุดสุดท้ายกันแล้วเราก็จะไปที่ West Boulder Meteorological Station นะครับ ไหนลองอ่านชื่อเมืองนี้แบบไวๆได้ไหมครับเต็มๆไวๆใครอ่านได้ไหมครับ
ไม่รู้สินะ
เยี่ยมครับ
ก็ไม่รู้สินะ
ผมปัญญาภาษาอังกฤษพอๆผมเลยนี่หว่า West Boulder Meteorological Meteoro แล้วทำไมมันต้องมีโลสองทีวะ ตูไม่เข้าใจจริง
ดับเบิลโล
double โลนะฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้ซิกซีเจก่อนเนื่องจากกระสุนมันมีเยอะ
เรียก West Boulder แล้วกันโอเคเดี๋ยวจบนี้อีกหนึ่งชุดเราก็จะไป West Boulder นะครับและจุดหมายปลายทางเราจะไปไหนต่อนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับ
มาเคิร์ฟด้วยอ่ะ
นะครับ เอานะครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่ผ่านวิกฤตการณ์อันโหดร้ายมานะครับ
ไปสี่ครับกลับมาสาม
กลับเหลือสามครับไม่ต้องแปลกใจครับหายไปไหนหนึ่งคนครับขอเสียงคนที่หายไปไหนครับ
เงียบ
เงียบครับ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เงียบเลยครับ
โดนซอมบี้ตบตายนะครับแต่ว่าก่อนที่จะโดนซอมบี้ตบตายนะครับก่อนหน้านั้นเราได้เกิดการบวกกันเกิดขึ้นนะฮะ
แขนอะไรไม่รู้ครับ
ซึ่ง ครับไม่ทราบไม่เห็นตัวครับแต่คือเราเห็นวิถีกระสุนมาอย่างเดียวว่ามาจากบ้าน มุมกลางใช่ปะแถวใกล้หลังแดงใช่ปะที่จากที่ดอมบอกเมื่อกี้
อ่า
แล้วทีนี้ด้วยความที่เราไม่เห็นตัวเราก็บวกไม่ได้ครับจำใจต้องวิ่งอย่างเดียวครับ วิ่งจนกระทั่งว่า สุดท้ายต้องหนีฮะ <laughs> ต้องหนีจริงๆสู้ไม่ได้ครับเพราะว่ามองไม่เห็นตัวเขาครับเขาซุ่มดีมาก
ส้มครับส้ม
แล้วที่สำคัญครับยิงจนผมเลือดเหลืออยู่ที่ข้อเท้า
ผมหลุดด้วยละโถไม่หลุดนี่บวกมาแล้ว
ครับก็นั่นแหละเหลืออยู่2คนดอมก็ส่องอยู่บนเขาไงแล้วโดนรู้สึกว่าจะมาประมาณ 3-4 คนอ่ะคิดว่าตีว่า3คนอ่ะ แน่ๆคือ3คนอ่ะ หลังจากที่เราฟาร์มซุปเปอร์ซอมบี้ไปประมาณ3ชุดนะฮะเราก็ต้องยกเลิกภารกิจนะครับเนื่องจากดอมตายด้วยนะครับ จากการที่เราล่าซุปเปอร์ซอมบี้ชุดสุดท้ายแล้วก็โดนซอมบี้ลุมถึงนะฮะเราช่วยกันไม่ทัน
อืม
<laughs> มาเยอะมากนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนภารกิจครับเก็บของเก็บข้าวเก็บของครับกับ safe โดยด่วนนะฮะ เราก็จะเลี่ยงเมืองทุกเมืองนะครับตอนนี้วิ่งมาครึ่งทางแล้วครับเลยครึ่งทางครับ หนทางช่างยาวไกลเหลือเกิน ที่เลี่ยงเพราะว่าน้ำหนักเราเต็มด้วยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีที่ safe zone นะครับผม เอาละครับตอนนี้ พวกเราก็กำลังจะเข้า safe zone นะครับ หลังจากที่วิ่งขอบกันมา ยาวนานมากนะฮะ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าโล่งครับใกล้ถึงแล้วครับ
เหนื่อย
วันนี้ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับเนื่องจากไม่มีศพนะครับ หวังว่า part หน้าเราคงจะได้บวกกันแบบ ดุๆนะฮะ ให้ได้ดูกันบ้าง
เนาะเนาะเลย
ครับผม เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ได้ข่าวว่าดัก safe เขามีกันบ่อย อย่ามาดักผมเลยนะผมไม่สู้คนครับ
เย่ เข้าแล้ว
โอเค
คาราเวอร์มอน
เข้าแล้วเหมือนกันครับ โอเคคุณดอมอยู่ไหมครับ
ดอมาเลยครับ
คุณดอมหายนะครับโอเคงั้นเราต้องมาจบคลิปกัน เท่านี้นะฮะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้าผมต้นกล้าครับแล้วก็
ม่อนครับม่อนครับ
ครับแล้วก็
มาปาล์มครับผมปาล์มครับผม
ครับผมพวกเรา 3-4 คนนะครับอีกคนแทนดอมด้วยนะครับต้องจากลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อ
が言うにゃどうか交換だという枠従いざれごとにこぼれ出した王様ゲーム強制参加拒否権なんて聞いちゃくれない。課せられたクエストには絶望だ野望まみれ少年に。